กำลังวิ่ง
มิวขอฮิวหน่อย
อ่ะ
มีหิวที่ไหน
อ้าวไม่ได้เล่นเสกเหรอ
ไม่ได้เสก
นีออนสไลด์อยู่ใน
เข้ามาแล้วปะ
เสียง นีออนสไลด์อยู่ในสายเสียง
ไม่ต้องรีบนะมีอีก5 วิมีสแกน
ไวเปอร์อยู่ไหน
60
นีออนจะเอารวมกันเลย ไอตัวขวาตัวทะลุบ้านไป
One enemy remaining.
ข้างนอกข้างนอกโหสวยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกู โอ้โหเหี้ยทั้งบนทั้งล่าง ข้างบนมีตัว
Player standing.
ไม่รู้ลงไปยัง อุ้ย
One enemy remaining.
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
เหมาว่ะ
โหดเกิน
มี easy ได้ปะ เย็นสองตัว
ออฟอยู่ตรงนี้ออฟอยู่ตรงนี้
บายัดบายัด
บายบาย
เคียนสองตัว
ไม่มี
เจ็บแล้วเจ็บสองตัวเลย
ไม่มีใครช่วยตัด KO 90 KO 90 ไวเปอร์
ไป B ไป B
49
เหมือนมีตัวอยู่ใกล้นะ
โลตัวหนึ่ง
เดี๋ยวรอไอ้ปอมไอ้ปอมมีสแกน
ไปฝั่งนู้นนะ snowman ตัวหนึ่งตัววางตัวหนึ่ง
Spike planted.
วางใกล้วางใต้ตรงนั้น
โอ้วางข้างบนเลยว่ะทางเดิน
One enemy remaining.
อุ้ยเกินอันนี้90 90
yellow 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 สแกนเป็นสแกนสแกนก่อน
อุ้ย
ห้า
เฮียไม่เห็น
บายโดน3ตัว
Spike planted.
เอาไปข้างล่าง ใน smoke
ใช่เหรอวะ
ใน smoke อยู่ใน smoke ตรงนี้แชมเบอร์
สองตัวเลยวะ
One enemy remaining.
เมนตัวท้าย
Last player standing.
ไป
โอพีสวย
กูก่อนเดฟ
กู โทษทีเพื่อนกูนึกว่ากูบุกไอ้เหี้ยลนจัด แต่ได้อยู่ กูได้มาแล้วปะรู้สึก OP
ได้มาแล้ว
นี่พุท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 สองสามตัวเลยได้
นีออนนีออนอุ้ยกูตอนตัน
โยอยู่แล้ว โอ้โห3 4ตัว
ลูกซองเหรอ เฮ้ยข้างบน ลงมาแล้ว
มีโชว์
ลงหมดเลย
ไม่รู้
นี่ซอก
ชิงอะ
เออ เคลียร์
ไปมันแถบ สามตัวอยู่นี่หมดเลย สาม
Kitchen เหรอ ไม่ใช่ snowman snowman
ไปทางนั้นแหละ
กระโดดลงมาแล้ว โอ้โห OP มิวอ่ะดิ หลังสวย snowman สองตัว snowman สองตัว
One enemy remaining.
อีกตัวหนึ่ง snowman เหมือนกัน snowman เหมือนกัน
อยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเปาทำงานว่ะหน่วยข่าวกอง
โดนปะ
โดน
ต้องพีก็ได้
ไม่โดนไหม <laughs> นี่
เดินมิดได้ปะ
เฮ้ยเปาตัดมิดเว้ย เปาระวังเปาระวัง มีเราอยู่สองคน เปาจะไปเลยเหรอโยกเลยเหรอ
มีปืนเคโยนะ
เก็บอะไรเก็บอะไร
เดฟเช็คหลังเห็นแล้วนะ
รอก่อนแล้วกันเพื่อนเดินยังไม่ถึง เคลียร์
พี่ไม้บอกกูได้เล่นแล้วเว้ย มีใครดูหลังให้ไหม
ยังไม่มี
ปุ่มพังอีกไอ้เหี้ยปุ่ม
เฮ้ย snowman ตัวหนึ่ง OP อยู่ตรงกู้อยู่ตรง
และอยู่ตรงระเบิด
อยู่ตรงกู้อยู่ตรงกู้ นีออนยังไม่เห็นนะระวังสองตัวเลยนะ
One enemy remaining.
อุ้ย
แบกขึ้นไม่ต้องทำอะไรแล้ว
โอ้ยจะ30ตัวแล้ว30แล้ว
สองตัว
อุ้ย
มิดโผ
ไอเคโยมิดเคโยมิด
โน snowman
snowman ตัวหนึ่ง
ไม่มี smoke นะ
Spike down B.
snowman snowman ตัวท้าย
ระวัง mid มี KAY/O นะเปา
Right here. Spike planted.
แคร์แฟงอยู่
มีสองอยู่กับผมอยู่กับผม
หน้ามิว
kitchen เหรอ
ชาเจอชาเจอ
โอ้โหอยู่ตรงนี้ตรงนึงข้างล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งล่าง
One enemy remaining.
kitchen ตัวไหน โดดอยู่
ข้างบนเหรอ
ข้างบน
ใช่ข้างบน
อุ้ย อุ้ยกระโดดไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เที่ยผมมากเลยวะ ไอ้ Sheriff มันคมกันจังวะ
อุ้ยโดนแฟด
ปืนผม
ครับ
เบิร์ดอยู่ที่
ไกลวาง
แลดอยู่
วางไม่ได้วางไม่ได้วางไม่ได้
rotate ได้ปะ rotate ได้ไหม
ตัดไปเยอะนะตัดไปเยอะนะ พี่ไหมเอาไงถอย rotate ไหมหนึ่ง
สามแล้ว
smoke อีก3 2
มีคนหนึ่งไหม
1 smoke screen
และมี Vandal ผม อันนั้นจะมีปืนสองตัวเก็บปืน
ไอ้
เขาดักตรงนี้ได้5ชิวๆข้างบน
มีแถบแชมเบอร์
เนี่ยรอคนฆ่าคนมิดดีกว่า
มา
แท็บไป
อุ้ยโอ้โหสกรีน
ซ่อนไว้ซ่อนไว้ปาซ่อนไว้
เฮ้ยกลับมาทันเปล่า ทัน
ผมวางเปิดอยู่ได้อยู่
ไปหาพี่อยู่อะตอนนี้
ระแวงพี่ไม้
ดูเวลาไป
เตอร์ให้เปล่านะ
อุ้ยโดนหนึ่งเปากูแล้วนั่นแหละยิงเลยเปา อุ้ยสองทีแล้วเป็นไงอะใช้โทษอะ
ยืนในวงดิยืนในวงดิ
ตรงนี้เห็นอะไรอะ
เปาเพิ่งรู้ ไอ้เปาเพิ่งรู้
เพิ่งรู้
คุมอยู่
เอาไปแพ็กเอเหรอ
เฮ้ย
ไม่มี
KOUA อะ KOUA อะ
มิด
ไอ้เปาสไปให้มึงเด้อ
มันอยู่ตัวเดียวมันอยู่ตัวเดียว
ไอ้เปาระวังคิดเช่นอุ้ยเอ้ยไม่โอ้โห มันวิ่งผ่าสโมกมา
Last player standing.
เทคแล้วมันไม่เห็นอ่ะ
สูตรไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย วิ่งฝ่าเลยอะ
มันอยู่ไหนวะ
อ๋อน่าอยู่ในสโมกแล้วอยู่หลังกล่อง
เหลือก็อยู่เอปะ
มีนะมีนะเอ
อุ้ยลั่น
เอ้า
เหลืออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันหมดเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเอ้ยเห็นปะเห็นปะใครเห็นมั้ง
One enemy remaining.
สกรีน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 
กินตัวสุดท้าย
จะแพนนะจะแพนนะกันหน่อยนะ
แพนเลยแพนเลยแพนเลย
มันจะยิงกู เอ้า มันโอ้โหเหี้ยมาก
แปลกแปลก
แปลก
แปลก
ไซเฟอร์ติดแท็บ
เหมือนเดินถอยเหมือนเดินถอยเหมือนเดินถอย
อยู่เอ อยู่เอ
เสียงเหมือนเดินถอยแค่ฟู
แล้วเรียกเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
ฟังเอวะเอ
วางเอวางเอวางเอ
โอ้ยแลนแลนอยู่ใกล้แลนอยู่ใกล้ ตายตายตาย
5 วิ5 วิมีสแกนพี่ไว้ได้
ได้สอง
smoke main smoke main
กำลังไปพี่
มันแผนเปิดว่ะ
มาหาให้
เดี๋ยวพี่
ไลน์
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ดูครึ่งแล้วครึ่งแล้วโอ้ตาย
กระโดดแล้วกระโดดลงไปแล้ว ไหนไหน
รอได้รอได้รอได้
One enemy remaining.
กูอยู่กูอยู่กันหน่อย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  สวยจบ
แปดสวย
มีตัวหนึ่งเลส
เฮ้ยเพื่อนเราเข้าแล้วนะ
โอ้ตายใกล้
แตก
โทษโทษโทษ
ไม่ใช่ไอ้ไวเปอร์อยู่มิดไวเปอร์อยู่มิด
แพน แพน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 
ไวเปอร์อยู่มิด
นีออนอยู่ไหนนีออน
ตัวเดียว
โอเค กูแคร์แฟงกูแคร์แฟงได้ไหม
มีใครล็อกตรงนี้ไหมเนี่ยกูล็อกข้างบนอยู่ เฮ้ยใช่เหรอวะ
แฟงมีโอกาสมาจากข้างแบบข้างบนแทนปะกูดูทาง main อะ
มีข้างบนตัวหนึ่ง
ข้างบน
มาแล้วเปา
ฝั่งกูเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เอาไอ้เปา
อยู่หน้ามาเลยอยู่หน้าสกรีนตัวท้าย
อยู่สกรีนอยู่สกรีน
รอได้ปะรอได้ปะ smoke นะมี smoke smoke เดินเข้ามาแล้วปะ
เดินเข้ามาแล้ว
back site
จบแล้ว
เล็บขวาซ้ายมือ
ตัดเลย
เรียบร้อยกูปิดเกมไอ้เหี้ย
Attackers win.
ไม่ถึง10ด้วยซ้ำ